สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วจ้า วันนี้นะเราจะพาทุกคนเที่ยวตรังโดยตามคำแนะนำของคนพื้นที่ ซึ่งก็คือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งที่แรกที่นางแนะนำให้มานั้นก็คือหาดปากเมงจ้า สวยงามมากตอนเรามาตอนเช้าคนน้อยสุดอะไรสุด แล้วก็เป็นคาเฟ่เพื่อนแนะนำคาเฟ่ที่หาดปากเมงนะคะ ชื่อไวท์เลเบนั่นเองจ้า นี่น่ารักไหม ไวท์เลเบดูมีความเกาหลีมากเกาหลีเอยได้เกาหลีทิปหนึ่ง ถ่ายรูปสวยมากโดยเฉพาะมุมนี้นะคะ ปังไม่ไหว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกันตังแล้วนะ เออเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันในนี้นะคะแล้วก็จะมาดูกันว่ารูปมันออกมาเป็นยังไง แต่ว่าท้องฟ้ามันมืดแล้วอะ ไม่เป็นไร ไปกันเลยจ้า เมื่อกี้เราได้ไปกินติ่มซำมาแล้วนะเว้ยทุกคนถูกมากอะเข่งแล้วแค่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเองเออเมื่อกี้กินไปเยอะมากหมดไปแค่ร้อยร้อยเก้าสิบบาทอะโอ้โห งงเลยอะแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะ อีกคาเฟ่หนึ่งที่ชื่อออเคอร์นะที่จริงอะเมื่อวานเราก็ไปมาแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลย เพราะว่าเมื่อวานเหนื่อยมาก วันนี้เราก็เลยจะกลับไปถ่ายรูปนะแล้วที่จริงเราก็ติดใจกาแฟด้วยแหละ เราก็เลยจะกลับไปอีกรอบนึงจ้า
ขนมด้วยขนมด้วยขนมอร่อย
ไม่ไม่ไม่วันนี้เราจะไม่กินขนม <laughs> โอเค ไปกันเลย เราสั่งมาสองอย่างนะ อันนี้เป็นเป็นอเมริกาโน่ไอซ์อเมริกาโน่ เอ่อเมล็ดเป็นโคลัมเบียนะคะ เราชิมแล้วก็คือรสชาติดีเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเค้กรัสเซีย ชื่อเมดาวิกนะคะ มันจะเป็นเหมือนเอ่อแครกเกอร์บดๆผสมน้ำผึ้งแล้วก็ทำเป็นชั้นๆๆอย่างนี้แล้วยังไม่พอก็จะมีเป็นครัวซองด้วยนะคะ อันที่น่ากินมากๆก็คือเป็นไข่เค็มลาวา ก็คือน่ากินมาก ตัวอะไรอะ ห้องสวยมาก ยกเว้นมึงอะ สวัสดีจ้าวันนี้เราอยู่ที่ อร่อยมาก ตอนนี้ครบแก๊งแล้วนะคะ มีน้องใบเตย และน้องน้ำฝน และน้องแมวเหมียว วันนี้เราจะพาเที่ยวภูเก็ตกันแบบ ชิวๆชิวๆพอ ชิวๆพอนะ โอเค ร้านแรกที่เราจะไปชื่อแคมปัสนะ เราจะเดินไป จากตรงนี้และเดินไป เพราะว่าหาที่จอดรถยากมาก กรีด ไปกันเลย ไปกัน ไปกัน วันนี้มาตีมชมพูค่ะ ชมพู
นี่รูปฝนได้รูปแล้วฝนได้รูปแล้ว
อันนี้เพื่อนสั่งมาเป็นอะไรคะเพื่อน jelly coffee ปะ
เป็น jelly coffee ก็คือไม่ได้
แล้วอันนี้คือข้างบนเป็นอะไร
เป็นนมปั่นเฉย
นมปั่น แล้วรสชาติ
ๆแล้วก็แค่มีเจลลี่อยู่ข้างล่าง
ขอชิมหน่อย
มันเป็นมันมีรสชาติ
อ่ะขอจะมาชิมของเพื่อน
ไม่ มันไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกินกาแฟอ่ะเหมือนกินของหวานมันจะเป็นแบบ
อ้าว เฉาก๊วยนมสด
เออเออเออ feel นั้นอ่ะอืม
แต่ว่าเป็น jelly coffee แทนเฮ้ยแต่มันก็มีความขมๆนิดนึงนะ
หรอ
อร่อย หวานน้อย อร่อย
เจ็บเลย
เฉาก๊วยนมสด เมนูต่อไปเป็นเมนูของเราเองนะคะ เป็น เป็น cold brew อ่า brew แบบสิบหกชั่วโมง
อืม
เราจะมาลองกัน ดูมีความแบบ ดูแก้วดิ
กิน dirty กูต้องกินแบบนี้แหละมึงมึงมึงจิบตรงนี้ดิ
ดูแก้ว
ใช่
หล่นไปแล้ว แก้ว แก้วเขาแบบหมุนหมุนได้
อืมกินอืม
นี่ เว้ยเหมือนวิสกี้เหมือนกันนะ
ได้อารมณ์ on the rock
feel นั้นเลย
ได้อารมณ์ on the rock
อุ้ยวินวิสกี้เหมือนกันนะ ว่าไปว่าไม่ได้ เออ ดูสิ อุ้ยกลิ่นมันเหมือนวิสกี้เหมือนกันนะ อุ้ยอร่อยอ่ะ
มันเหมือนกาแฟ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ่า อีกแก้วหนึ่งเป็น เอ่อ <laughs> dirty นะคะ แต่ว่าข้างบนมันจะเป็น ขนมขี้มอดกับคาราเมล กานาช
Morning ค่ะ
นะคะ
Morning ค่ะ Morning
ขอชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆหรือมันต้องคนไหมคะคุณเพื่อน
ไม่ต้องคน dirty ไม่ไม่คนนี่สัตว์
มันจะมันมันก็ไม่ได้ข้างล่างอะสิคะคุณแม่
มึงต้องแบบหยกกรึบอะไรอย่างเงี้ยไง
หยกกรึบนะ มันนี่สาบานว่านี่คืออยู่ในร้านกาแฟเหรอ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
อืม อร่อยนะ
ผู้คนเช็คอินไหมอ่ะ
อุ้ย
อร่อยนะคะว่าไม่ได้
อุ้ยพวกแก
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารกลางวันที่ร้านวันจันทร์กันนะจ๊ะ ไปเจอกันร้านวันจันทร์นะ ชิมให้ดู เดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ โอเอลเป็นบุญนะคะ
ไหนเอลเออบอกเขา
อืมโอ้โห เหงื่อ เหงื่อแตกเลยเบอร์นั้นนะ อืม ต้องมีถั่วแดงด้วยปะ
มี
อ่ะ ถั่วแดง อ่ะ
ไอติมมาวาง
งง ไม่รู้
ไอติมไม่หวานใช่ปะ
ไอติมไม่ค่อยหวาน แต่ว่ามันจะมีน้ำเชื่อมถ้าใครไม่ชอบหวานบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำเชื่อม
แต่มันหวาน เออโอ
วุ้นอร่อย วุ้นไม่ใช่ ไม่ใช่วุ้นโอเอลทำมาจากลูกมะเดื่อ
โอเอล
เออ เป็นไง ข้อมูลแน่น
ข้อมูลแน่นเลย
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ไม่สามารถอธิบายได้มาชิมเอง
มาชิมเองเออ
ไป ตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินโรงแรมอยู่นะคะ โรงแรมสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปเก๋ๆให้ดู รอแป๊บหนึ่ง รอห้องแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปกันเลยจ้า Hi girl <laughs> มาเอาของขวัญจ้า
ของขวัญเหรอ
เออ โอ้โห ห้อง
ของขวัญเหรอ
ระเบิดลง <laughs> อันนี้คือของขวัญเหรอคะ
แล้ว ตึงจะเซอร์ไพรส์ของที่อยู่ข้างในเอาไป
ทำไมอ่ะแกะเลยดีไหม
เซอร์ไพรส์
แกะเลย
เซอร์ไพรส์ ให้ให้ฉันแกะใช่ไหม
Surprise ฉันอยากแกะอ่ะ
อ่ะมาฉันถ่ายให้
เออเออ ฉี
เซอร์ไพรส์
คุกกี้สับปะรดหรือเปล่าแก
เซอร์ไพร
หรือเปล่า
ส์
อะไรอ่ะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูบอกแล้วว่ามึงจะเซอร์ไพรส์
<laughs> อีด่าแล้วกูไม่ชอบกินขนมนี้ที่สุดในโลก กูไม่ชอบอ่ะ แล้วเขาให้กู
อร่อย
อะไร
เป็นอะไร
ของดีภูเก็ต
ไม่รู้นะ
คลิปรวมของดีภูเก็ต อะไรมันวะนะ อะไรวะนะกับห้องอีกล่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ ไปลงเรือ
ไปเรือ
เรือโอ้โห
เรืออะไรล่ะ
พร้อมเหลือเกิน พร้อมเหลือเกิน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเกาะเฮเพื่อที่จะไป ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็
ดูพระอาทิตย์
แต่รู้ตอนว่าตอนเย็นเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกกันถูกไหม
ใช่
เออ ดีมากค่ะ ไปกันไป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 
เปล่าหนูว่าสวย
ตอนนี้เราอยู่เกาะเฮแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือคายักที่มันเป็นใสๆ ที่ใครมาก็จะต้องได้รูปสักหนึ่งนะ ไปดูกันว่ามันจะยากลำบากขนาดไหนจ้ะ มันหมุน ขนาดเหนื่อยมากนะ หาเรื่องออกมาเออหนึ่ง Hi girls ตอนนี้เรามาหาร้านกาแฟนั่งรอหลาดใหญ่เปิดนะจ๊ะ ชิมิ ชิมิ อะไรวะ ถึงแล้วจ้า เราจะนั่งร้านกาแฟร้านนี้นะ เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อลูฟ ลามังปะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมมหาชนนั่นเอง ต้องมาถ่ายรูปมุมนี้นะ
เราไม่คุยกันหน่อยเหรอ เราคุยกันสิ
ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะคะคุณเพียน
ที่นี่ที่ไหน
ใช่ที่รักหรือเปล่านะ
君の虜になってしまえばきっと。
อยากกินอะไรซุปร้อนๆอ่ะ
ก็เลยมาโกปีเตียม
อยากกินอะไรร้อนๆเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเพื่อนสั่งอะไรนะ มีเชค
มีเชคเดี๋ยวแย่งฝนกิน
ฝนสั่งอะไรนะ
ฮก
มี เออ มีฮกเกียน
มีฮกเกี้ยงคือเป็นอะไรหรอ
หมี่เหลืองผัด
มีเหลือง
ผัด
ผัด
เหมือนก๋วยเตี๋ยวคลุกไหม มันจะ
ไม่ไม่
มันจะเปรี้ยวๆเหรอ
มันเหมือนผัดซีอิ๊วปะ
หวานๆเหรอ
เหมือนซีอิ๊วแต่มันมีน้ำคลุกคลิกอ่ะเออ
เหมือนผัดซีอิ๊วแหละ เหมือนหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วไหมเนาะ
น้ำคลุกคลิกเหรอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะอินเสิร์ต
เคมีเออ
อุ๊ยมาแล้ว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 อ๋อไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่เขา
มีไข่ด้วย
อันนี้คืออะไรไก่
หมู ชิมก่อนเนาะ
เออ
ว่ามันต่างจากที่บ้านเป็นยังไง
เออ
รสชาติเหมือนกันเลยอ่ะ
เอา แย่งกันกิน
เอาไข่ได้ไหม
อร่อย ตอนนี้เรามาเดินหลาดใหญ่กันนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ตั้งเลยอะ อาจจะต้องมาดึกกว่านี้นิดนึงเด้อ วนกลับมาที่หลาดใหญ่อีกรอบ เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยน
ยังไม่ตั้ง
เออ เราก็มาหาอะไรกิน เดี๋ยวมาดูว่าเราจะกินอะไรดีนะ อย่างแรก
ของหวานล้วน
เออ ใช่
อีนี่จะกินอะไรนะ
อาปง
คืออะไรหรอ
เออเครป <laughs> เครป เครปภูเก็ต จะหาเจอไหม เขาจะปิดไปยังวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไปดู อุ๊ย อุ๊ย เจออาปงแล้ว เจออาปงแล้ว ได้มาเร็ว ได้มาเร็ว เป็นขนม มันเอาจริงๆ มันคล้ายๆทองม้วน
มันโอ้สูงไปเหรอ
เพื่อน
สูงไปเหรอ
มันเป็นทองม้วนที่อร่อยกว่าทองม้วน มันเป็นแบบความแบบ ที่อร่อยกว่าทองม้วนอะ กรอบนอกนุ่มใน หอมมะพร้าว หอมกะทิ อร่อยมาก ใครมา ลองกิน อร่อยไหม เอ้า โอเค หมดแล้วแหละ บาย
Build you up a peace. Everyone done to see.
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวคนเพราะคนนั้นเย็นชา อย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับคน
อะไร <laughs> ไฮไฮ <laughs> ตอนนี้เรากลับเข้าไปอยู่ที่ โรงแรมแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปส่งนางคนตรงกลางนะนะคะ กลับบ้านกลับช่องไปนะคะ ปล่อยฝนคืนสู่ป่าค่ะ
วิแรงมาก แรงมาก
โอเค คลิปนี้ก็ปิดขอปิดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าถ่ายไม่ไหวแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากไม่ไหว เหนื่อยมากไม่ไหวแล้วดูสภาพแต่ละคนไม่ไหวแล้วแม่พอแล้วขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครชอบขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด subscribe กดทุกอย่างที่กดได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย